สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่อง เจ็ดสิบ ปีครองราชย์ประชารัฐรวมใจภักดิ์รักน้ำตามรอยพ่อ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองสิริราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทุ่มเทพระวรกาย ตรากตรำ มุ่งมั่นในการแก้ปัญหาที่เป็นความเดือดร้อนของประสบนิกรชาวไทย ทรงให้ความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการพัฒนาและจัดการทรัพยากรน้ำ ดิน และป่า ซึ่งถือเป็นรากฐานของชีวิต กระทั่งก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย ซึ่งล้วนแต่เป็นโครงการที่เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม เช่น โครงการฝนหลวงพระราชทาน หรือโครงการฝนเทียม โครงการแก้มลิง และกังหันน้ำชัยพัฒนา ด้วยพระราชอัจฉริยภาพอันเป็นที่ประจักษ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงรับการถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการจัดการทรัพยากรน้ำ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากแนวทางและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการพิจารณาอย่างรอบคอบถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อจำกัดทางกายภาพ และสภาพภูมิสังคมของพื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ นำมาสู่ความตระหนักของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในการแก้ปัญหาน้ำของประเทศอย่างบูรณาการและยั่งยืน อันเป็นที่มาของการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ หก ยุทธศาสตร์ ทั้งนี้ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา กระทรวงกลาโหม และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำ ได้เร่งดำเนินโครงการต่างๆ ในรูปแบบประชารัฐร่วมกับภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตามความจำเป็นเร่งด่วน
นักพัฒนา
ในพื้นที่ต้นน้ำ ภาครัฐให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่องานอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ
ฟื้นพื้นนาที่ทุกทน
กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก และหน่วยงานต่างๆ จึงได้ร่วมมือกันดำเนินโครงการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้แก่ประชาชน และได้เร่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำที่เสื่อมสภาพบนพื้นที่สูงชันในลุ่มน้ำต่างๆ ทั่วประเทศ ทั้งนี้ผลการดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันได้ฟื้นฟูป่าไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสน ไร่ ป้องกันและลดการพังทลายได้ประมาณ เจ็ดแสน ไร่ นอกจากนั้นยังได้ดำเนินการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อแก้ปัญหาน้ำขาดแคลนด้วยการทำฝนเทียมตามแนวพระราชดำริ ทั้งนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เพิ่มแหล่งน้ำในและนอกเขตชลประทานรวมเกือบ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานราว ห้าแสน ไร่ ในส่วนของพื้นที่กลางน้ำซึ่งต้องเก็บกักน้ำให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้อย่างพอเพียงรวมถึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ บรรเทาปัญหาน้ำท่วมและน้ำล้นตลิ่งกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกและหน่วยงานต่างๆได้ดำเนินการปรับปรุงขุดลอกลำน้ำแหล่งน้ำแก้มลิงรวมทั้งขุดสระน้ำในไร่นาทั่วประเทศคิดเป็นปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเก็บได้เพิ่มขึ้นประมาณ สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากนั้นภาครัฐยังมุ่งแก้ปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคขาดแคลนซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัญหาเร่งด่วนโดยได้ดำเนินการพัฒนาประปาหมู่บ้านเพิ่มแล้วกว่า ห้าพันห้าร้อย แห่งคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของเป้าหมายที่กำหนดไว้และยังได้เพิ่มประปาโรงเรียนอีกกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่ง รวมทั้งได้ขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อช่วยภัยแล้งแล้วราว สี่พัน แห่ง มีพื้นที่ได้รับประโยชน์มากกว่า สองแสน ไร่และยังเร่งดำเนินการตามแผนอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของพื้นที่ปลายน้ำกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนอันเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำและลดการกัดเซาะโดยสนับสนุนแนวทางการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและให้ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมมากขึ้นในรูปแบบประชารัฐ
ฒนา ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยง
อย่างไรก็ตาม เนื่องจากในปีนี้มีสภาพภูมิอากาศแห้งแล้งติดต่อกันยาวนานทำให้เกิดความแห้งแล้งทั่วประเทศรัฐบาลมีความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำขาดแคลนนายกรัฐมนตรีจึงเห็นชอบให้ดำเนินการขุดลอกคูคลองทั่วประเทศอีกมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย โครงการในพื้นที่ เจ็ดสิบ จังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำอีกมากกว่า สี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรคาดว่าจะมีประชาชนได้ประโยชน์ราว สามแสนห้าหมื่น ครัวเรือนภายใต้งบประมาณดำเนินการกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท โดยมีกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าดำเนินการเพื่อให้ทันรับมือกับฝนที่จะมาถึงในเดือนมิถุนายนโดยขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการในพื้นที่ต่างๆแล้ว
พระราชปณิธาน
ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวรัฐบาลได้จัดให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ด้วยสำนึกรักชาติศาสตร์กษัตริย์จะยืนหยัดจงรักภักดีจะหนุนนำคำจุน
ทำสวนมาสี่สิบกว่าปีแล้ว เรื่องน้ำเขาก่อนนี้นะมันก็มีขาดหายเลยนะ แต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะนะ ไม่เหมือนไอ้ชุดที่ ทหารมาเออมาบุกเบิกให้ ทำคลองให้นี่นะ คือลายผมก็ได้มักได้ผลดีอะ ก่อนนี้ต้นถึงปางจะตายเอานะ ตอนนี้ได้น้ำสมบูรณ์ดี ไม่เคยคิดว่าท่านในหลวงจะส่งคนมาดูแลทำ ผลประโยชน์ให้ขนาดนี้ ดีใจมาก
เบื้องพระบาทพ่อแห่งไทย
อธิษฐาน
เดือดร้อนที่มันก็น่าหมองน้อยใจเอาที่ไหนอะน้ำอะเจาะลงไปมันก็ไม่มีอ่ะ ก็แล้วก็ไอ้ทุนค่าทุนค่าแรงมันก็ไม่ค่อยมี <laughs> รู้สึกดีใจมากครับที่ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กองทัพไทยมาช่วยเหลือประชาชนคนนี้ครับ โอ้ที่เป็นอย่างนี้ดีมากเลยครับ
การดำเนินงานด้านการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล กระทรวงกลาโหม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำมาแก้ไขปัญหาอุทกภัย ปัญหาน้ำขาดแคลน และปัญหาคุณภาพน้ำเสื่อมโทรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความผาสุกของประชาชน ดังพระราชดำรัสที่ว่า น้ำคือชีวิต ชีวิตที่ชุ่มชื่น ร่มเย็น เป็นสุขของคนไทย ล้วนมาจากพระอัจฉริยภาพในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการเถลิงถวัลยราชสมบัติ